นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกมิใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ จุลโพธิชาดก ชาดกว่าด้วยความโกรธ ครั้งเมื่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน ครั้งนั้นได้มีภิกษุรูปหนึ่งมักมีจิตโกรธแค้นฉุนเฉียวอยู่เป็นประจำ แม้ใครจะเตือนหรือห้ามปรามก็ไม่เป็นผล
ท่านจะมีจิตโกรธแค้นไปทำไมเล่า โกรธไปใจท่านเองก็จะเป็นทุกข์
ท่านอย่ามายุ่งกับเรื่องของเรานักเลย เราจะโกรธใครก็เป็นเรื่องของเรา เราไม่ชอบใจนักหรอกนะ ที่ใครจะมายุ่งวุ่นวายกับเรื่องของเราอย่างนี้
ช่างเขาเถอะท่าน ในเมื่อพวกเราได้บอกเขาแล้ว เขาไม่ยอมเชื่อเรา ก็คงจะทำอะไรไม่ได้
นั่นสินะ เสียดายแท้ๆ ที่พระธรรมไม่อาจทำให้จิตใจท่านสงบได้
เออ ไปเลย ไปให้พ้นเลย เบื่อนักเชียว พวกที่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเนี่ย
ภิกษุมักโกรธรูปนี้ด้วยความโกรธฉุนเฉียวจึงทำให้ไม่สามารถที่จะสงบจิตใจให้สงบได้ เมื่อจิตใจไม่สงบก็ไม่สามารถที่จะศึกษาพระธรรมได้ แม้กิจใดๆของสงฆ์ก็ไม่สามารถทำได้ดีเลย
เฮ้ย อารมณ์ไม่ดี วันนี้ไม่มีอารมณ์จะนั่งสมาธิ หรือทำอะไรทั้งนั้น แหม มาว่ากันได้ว่าเราจิตใจไม่สงบ โถ่ย
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อได้ตั้งจิตอธิษฐานก็สามารถรู้เห็นความโดยหมด ด้วยจิตอานิสงส์อยากให้ภิกษุรูปนี้เห็นโทษของความโกรธจึงตรัสเรียกให้มาเฝ้า ดูก่อนภิกษุได้ยินว่าเธอเป็นคนมักโกรธจริงหรือ
จริงพระเจ้าค่ะ
ดูก่อนภิกษุขึ้นชื่อว่าความโกรธเธอควรจะห้ามเสียอันความโกรธเห็นปานนี้ที่จะทำประโยชน์ให้ในโลกนี้และโลกหน้าเป็นไม่มี เธอบวชในศาสนาของพระพุทธเจ้าที่ไม่โกรธแล้วเหตุไรจึงยังโกรธเล่า จริงอยู่โบราณบัณฑิตทั้งหลายแม้บวชแล้วในลัทธินอกพุทธศาสนาก็ยังไม่ทำความโกรธ ครั้งนั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสีณนิคมของชาวกาสีแห่งหนึ่งมีพราหมณ์คนหนึ่งเป็นผู้มั่งคั่งมีโภคทรัพย์มากแต่ไม่มีบุตร
นี่เราก็อายุมากขึ้นทุกวัน ทรัพย์สมบัติก็มากมาย แต่งงานมาก็นานหลายปีแล้ว ทำไมถึงไม่มีลูกสักทีนะ ฮึม
ความทุกข์ใจในตัวของเศรษฐีนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับความทุกข์ของผู้เป็นภรรยาเลย
น้องเอ๋ย เราแต่งงานกันมาก็หลายปีดีดักแล้ว เหตุใดกันนะ เราถึงยังไม่มีบุตรให้เชยชมสักที
น้องเองก็ถูกใจไม่แพ้พี่เลยนะจ๊ะ ความสุขที่สุดของผู้หญิงก็คือ การได้เป็นแม่ คงยังไม่มีบุญวาสนาพอที่จะได้พบความสุขนั้นกระมัง
วันเวลาผ่านไปอีกหลายปีในที่สุดภรรยาของพราหมณ์มั่งคั่งผู้นี้ก็ตั้งครรภ์สร้างความปีติยินดีแก่เศรษฐียิ่งนักแม้แต่บ่าวไพร่ในบ้านก็ล้วนยินดีกันทั่วหน้า
ไหน ขอพี่ดูท้องเจ้าหน่อยสิ <laughs> ลูกของเราในที่สุดพี่ก็จะได้เป็นพ่อคนแล้ว <laughs>
ใช่จ้ะ น้องก็จะได้เป็นแม่แล้วเช่นกันจ้ะพี่จ๋า
เมื่อตั้งครรภ์จนครบกำหนดภริยาเศรษฐีก็ให้กำเนิดบุตรเป็นเพศชายสร้างความปีติให้กับเศรษฐียิ่งนัก
โอ้ ลูกรักของพ่อ พ่อจะให้เจ้าชื่อว่าโพธิกุมาร
โพธิกุมารได้รับการดูแลเลี้ยงดูอย่างดีจากผู้เป็นพ่อและแม่เติบโตเป็นเด็กเฉลียวฉลาดเป็นที่รักใคร่เอ็นดูของเศรษฐีภรรยาและบ่าวไพร่ทุกคนในบ้าน เมื่อเจริญวัยครบสิบห้าปีบริบูรณ์เศรษฐีก็ให้บุตรชายเดินทางไปศึกษาต่อที่เมืองตักกศิลา
เจ้าจงตั้งใจเรียนนะลูกเอ๋ย
ครับพ่อ ลูกลาพ่อกับแม่ไปก่อน พ่อกับแม่รักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ด้วยความเป็นคนมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด โพธิกุมารจึงเล่าเรียนศิลปะวิชาต่างๆได้อย่างรวดเร็ว เมื่อสำเร็จวิชาต่างๆหมดแล้ว จึงลาอาจารย์กลับมาบ้าน
ดูนั่นสิ ลูกชายท่านเศรษฐีกลับมาแล้ว เห็นว่าศึกษาจบมาแล้วมาช่วยงานท่านเศรษฐีเขาน่ะ
หน้าตาก็หล่อเหลา ฐานะทางบ้านก็มั่งคั่งร่ำรวย สติปัญญาก็เฉลียวฉลาด เฮ้อ ครบถ้วนสมบูรณ์แบบอย่างนี้ ใครได้แต่งงานด้วย ต้องโชคดีแน่ๆเลย
น้องเอ๋ย เจ้าจะว่าอย่างไรบ้าง หากพี่คิดจะให้โพธิกุมารลูกของเรา สมรสกับลูกสาวของเพื่อนพี่นะ
ก็ดีสิจ๊ะ ลูกของเราตอนเนี้ยก็ถึงวัยที่จะมีคู่ครองแล้วนะจ๊ะพี่ หากได้คู่ที่สมกันด้วยฐานะ ก็ยิ่งเป็นการดีสิจ๊ะพี่จ๋า
พ่อกับแม่เรียกลูกมา มีอะไรจะคุยด้วยเหรอครับ
โพธิกุมารเอ๋ย พ่อกับแม่เห็นว่าเจ้าถึงวัยที่จะมีคู่แล้ว ก็เลยหาหญิงที่เหมาะสมไว้ให้กับเจ้า
แต่ลูกไม่อยากมีครอบครัว ลูกไม่อยากสมรสกับใคร
อย่าขัดใจพ่อเขาเลยลูก แม่น่ะก็ว่าดีแล้วนะ ที่เจ้าจะมีคู่ไว้เชยชม ไว้เป็นคู่คิด เอาเถอะถ้าเกิดเจ้าได้พบกับหญิงที่พ่อกับแม่หามาให้ เจ้าอาจจะเปลี่ยนใจชอบนางขึ้นมาก็ได้นะ <laughs>
มารดาบิดาได้นำกุมาริกาผู้มีตระกูลเสมอกันมาให้โพธิกุมาร แม้เขายังไม่ปรารถนาเลยก็ตาม
<laughs> ดีใจจริงๆเลย ที่เรากับเพื่อนรักจะได้ครองญาติกัน ลูกสาวของท่านก็งดงาม เพียบพร้อมไม่มีผู้ใดทัดเทียมได้จริงๆ
ลูกของเราก็ถือว่าโชคดีนักที่จะได้มีคู่ครองเป็นชายที่เพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติอย่างลูกท่านนะ ฮ่าฮ่าฮ่า
กุมาริกาผู้ที่จะมาเป็นคู่ครองของโพธิกุมารนั้น มีรูปร่างงามเลิศเปรียบด้วยเทพอัปสร แต่นางเองก็ไม่ปรารถนาที่จะมีคู่เช่นกัน
เฮ้อ ทำไมท่านพ่อกับท่านแม่ต้องบังคับจิตใจลูกด้วยนะ ชีวิตที่ดีพร้อมสมบูรณ์ ไม่เห็นจำเป็นจะต้องมีคู่เสมอไปหรอก
โพธิกุมารกับนางกุมาริกาต่างไม่ปรารถนาเป็นสามีภรรยากันแต่ญาติทั้งหลายก็จัดการอาวาหะวิวาหมงคลให้โดยถือว่าเป็นเรื่องอันสมควร
แม่ดีใจจริงๆที่เจ้าเนี่ยได้ภรรยาที่ดีที่เหมาะสมกับเจ้าโพธิกุมารเอ๋ยลูกรักของแม่ต่อจากนี้ไปเนี่ยเจ้าคงจะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะลูกนะ
แม้ทั้งสองจะแต่งงานและอยู่ด้วยกันแล้วแต่ก็ไม่เคยมีความฟุ้งซ่านด้วยกิเลสเพียงแต่จะแลดูกันด้วยอำนาจแห่งราคะก็ไม่ได้มีขึ้นชื่อว่าเมถุนธรรมไม่เคยประสบแม้ในฝันทั้งสองได้เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ทั้งกายและใจ ต่อมาภายหลังเมื่อมารดาบิดาถึงแก่กรรมแล้วโพธิกุมารก็ได้จัดการปลงศพของท่านทั้งสองเสร็จเรียบร้อยแล้วคิดว่าถึงเวลาที่เขาจะได้ทำตามที่ใจปรารถนาเสียที
ที่รัก เธอจงรับทรัพย์แปดสิบโกฏนี้ไว้เลี้ยงชีพให้เป็นสุขเถิด
แล้วตัวท่านล่ะจะทำเช่นไร
พี่ไม่มีกิจด้วยทรัพย์ พี่จะเข้าไปในถิ่นหิมพานต์บวชเป็นฤาษีทำที่พึ่งแก่ตน
ถ้าเช่นนั้นน้องก็จะไม่ขอรับทรัพย์สมบัตินี้ด้วยเหมือนกันหากปราศจากด้วยทรัพย์นี้แล้วน้องก็จะออกบวชเช่นกัน
เมื่อทั้งสองได้ตัดสินใจที่จะออกบวชพร้อมกันจึงได้บริจาคทรัพย์ทั้งหมดที่มีนั้นให้กับบ่าวไพร่และผู้ขัดสน
รับสิ่งนี้ไว้เถิด มันคงทำให้ท่านสุขสบายขึ้น จากนี้ไปพวกท่านก็จงนำทรัพย์เหล่านี้ไปเป็นทุนเลี้ยงชีพเถิด
เขาทั้งสองได้ให้ทานเป็นการใหญ่แล้วออกไปสร้างอาสมในภูมิประเทศที่น่ารื่นรมบวชแล้วเที่ยวแสวงหาพลาผลเลี้ยงชีพอยู่ในที่นั้นประมาณสิบปี ฌานสมาบัติก็มิได้เกิดขึ้นแก่เขาทั้งสอง ฤาษีทั้งสองอยู่ในที่นั้นสิบปีด้วยความสุขเกิดแต่บรรพชาเมื่อต้องการจะเสพรสเค็มรสเปรี้ยวจึงเที่ยวจาริกไปตามชนบทถึงพระนครพาราณสีโดยลำดับอาศัยอยู่ในพระราชอุทยาน นักบวชทั้งสองพักอยู่ในพระราชอุทยานอย่างสงบจนเมื่อถึงวันหนึ่งก็ได้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น ครั้งนั้นเมื่อพระราชาทอดพระเนตรเห็นบุรุษเฝ้าสวนถือเครื่องบรรณาการมาเฝ้าก็เกิดความคิดที่จะเสด็จชมสวน
เราจักจะไปชมสวน เจ้าจงชำระสวนให้สะอาด
เฮ้อ ส่วนนี้ก็ทำความสะอาดอยู่ทุกวันอยู่แล้ว พระราชาคิดอย่างไรกันนะ ทำไมถึงคิดจะมาชมสวนขึ้นมา เฮ้อ เหนื่อย
เวลาต่อมาพระเจ้าพรหมทัตก็เสด็จไปยังพระราชอุทยานที่นายอุทยานบาลนั้นชำระสะอาดเรียบร้อยแล้วพร้อมด้วยบริวารจำนวนมากขณะนั้นนักบวชทั้งสองก็ยังนั่งให้การล่วงไปด้วยความสุขอันเกิดแต่บรรพชาอยู่ณด้านหนึ่งของพระราชอุทยาน
ไม่ได้มาชมอุทยานอย่างนี้ตั้งนานละสบายใจจริงๆ
ลำดับนั้นพระราชาเสด็จประพาสพระราชอุทยานได้ทอดพระเนตรเห็นชนแม้ทั้งสองนั้นผู้นั่งอยู่แล้ว
อ้าวในอุทยานนี้มีนักบวชด้วยเหรอทำไมเราไม่เคยรู้มาก่อนนะ
นักบวชทั้งสองนี้ได้มาพักที่อุทยานนี้ได้สักระยะหนึ่งแล้วพะยะค่ะ
พระราชาเมื่อทรงแลดูนางปริพพาชิกาผู้มีรูปร่างงามเลิศน่าเลื่อมใสยิ่งก็มีพระทัยปฏิพัทธ์พระองค์ทรงสถานอยู่ด้วยอำนาจแห่งกิเลส
เราจักถามดูก่อนนางปริพาชิกานี้จะเป็นอะไรกับดาบทนี้ ข้าแต่บรรพชิตนางปริพาชิกานี้เป็นอะไรกันกับท่าน
มหาบพิตรไม่ได้เป็นอะไรกัน เป็นแต่บวชด้วยกันอย่างเดียว ก็แต่ว่าเมื่อครั้งเป็นคฤหัสถ์นางนี้ได้เป็นบาทบริจาริกาของอาตมาภาพ
มิได้เป็นอะไรกันแล้วก็ดี ดูก่อนพราหมณ์ถ้าจะมีบุคคลมาพาเอานางปริพาชิกาผู้มีในตากว้างงามน่ารักมีใบหน้าอมยิ้มของท่านไปด้วยกำลังท่านจะทำอย่างไรเล่า
ข้าแต่มหาบพิตรถ้าเมื่อใครๆพานางนี้ไป ความโกรธพึงเกิดขึ้นแก่อาตมาภาพภายใน ความโกรธนั้นครั้นเกิดขึ้นแก่อาตมาภาพในภายในแล้ว ไม่พึงเสื่อมคลายไป ตราบเท่าที่อาตมาภาพยังมีชีวิตอยู่ อาตมาภาพก็จักไม่ให้ความโกรธนั้นตั้งอยู่ข้างใน โดยการอยู่รวมกันเป็นกลุ่มก้อน ได้โดยที่แท้แล อาตมาภาพจะข่มห้ามกันเสีย ด้วยเมตตาภาวนาโดยพลัน เหมือนเมล็ดฝนห่าใหญ่ชำระล้างธุลีที่เกิดขึ้นแล้วโดยพลันฉะนั้น
ฝ่ายพระราชาเมื่อได้ทรงสดับถ้อยคำของพระมหาสัตว์แล้วก็ไม่อาจจะห้ามพระทัยของพระองค์ที่ทรงปฏิพัทธ์ได้เพราะเป็นอันธพาลทรงบังคับอำมาตย์คนหนึ่งให้นำนางปริพพาชิกานี้ไปยังพระราชนิเวศ
อธรรมกำลังเป็นไปในโลกไม่สมควรเลย อย่าทำกับเราอย่างนี้เลย พระองค์ได้โปรดเถอะ
ดาบสสดับเสียงคร่ำครวญของนางแลดูครั้งเดียวแล้วไม่ได้แลดูอีกพวกราชบุรุษก็นำนางผู้ร้องไห้คร่ำครวญอยู่ไปสู่พระราชนิเวศแล้วพระราชาผ่านแม้นั้นก็มิได้เนิ่นช้าอยู่ในพระราชอุทยาน เมื่อเสด็จถึงพระราชวัง พระเจ้าพรหมทัตรับสั่งให้พานางปริพัพพาชิกานั้นมา แล้วเชื้อเชิญด้วยยศอันยิ่งใหญ่ แต่นางได้พรรณนาโทษของยศและคุณของบรรพชาอยู่เรื่อย พระราชาทรงใช้วิธีการต่างๆ ก็ไม่สามารถจะผูกใจนางไว้ได้ จึงรับสั่งให้ขังนางไว้ในห้องหนึ่ง
ปล่อยหม่อมฉันไปเถิด หม่อมฉันมิประสงค์ลาภยศอันใดทั้งนั้น หม่อมฉันต้องการศึกษาทางธรรมอย่างเป็นสุขเท่านั้น
นางปริพาชิกานี้มีศีลมีกัลยาณธรรมไม่ปรารถนายศปานนี้แม้พระดาบสนั้นเมื่อคนเขาพานางที่ดีเห็นปานนี้ไปก็มิได้แลดูด้วยความโกรธแต่ธรรมดาบรรพชิตย่อมมีมายามากประกอบอะไรอะไรขึ้นแล้วก็จะพึงทำความพินาศให้แก่เราเราจะต้องดูให้รู้ก่อนว่าแกนั่งทำอะไรอยู่
พระราชาดำริดังนี้แล้วก็ไม่สามารถจะดำรงอยู่ได้ จึงเสด็จไปพระราชอุทยาน เมื่อเสด็จถึงอุทยานก็ทอดพระเนตรเห็นดาบสได้นั่งเย็บจีวรอยู่ พระราชาพร้อมด้วยบริวารเล็กน้อย ค่อยๆเสด็จเข้าไปไม่ให้มีเสียงพระบาท พระโพธิสัตว์ไม่ได้แลดูพระราชาเย็บจีวรเรื่อยไป
ดูสิ ทีแรกอวดอ้างว่าจักไม่ให้ความโกรธเกิดขึ้นแม้ที่เกิดขึ้นแล้วจักข่มเสียโดยเร็วบัดนี้เป็นผู้กระด้างด้วยความโกรธไม่ปราศัยกับเราท่านกล่าวอวดอ้างไว้ในวันก่อนอย่างไรหนอวันนี้เป็นเหมือนว่ามีกำลังทำเป็นไม่เห็นนั่งนิ่งเย็บสังฆาติอยู่ในบัดนี้
มหาบพิตรอาตมภาพได้ทำลายความโกรธนั้นเสียสิ้นแล้ว อันแต่คนเราเมื่อความโกรธเกิดขึ้นแล้ว บุคคลย่อมไม่เห็นประโยชน์ตน ประโยชน์ผู้อื่น เมื่อความโกรธไม่เกิดขึ้น บุคคลย่อมเห็นได้ดี ความโกรธเป็นอารมณ์ของคนไร้ปัญญา ผู้ที่ถูกความโกรธครอบงำแล้ว ย่อมละทิ้งกุศลเสีย ธรรมดา ไฟย่อมเกิดขึ้นที่ไม้สีไฟอันบุคคลสีอยู่ ไฟเกิดขึ้นแต่ไม้ใด ย่อมเผาไม้นั้นเองให้ไหม้ ความโกรธย่อมเกิดขึ้นแก่คนพาล ผู้โฉดเขลาไม่รู้จริง เพราะความแข็งดี แม้เขาก็ถูกความโกรธนั้นนั่นแหละเผาลน ความโกรธย่อมเจริญขึ้นแก่ผู้ใด ดุจไฟเจริญขึ้นในกองหญ้าแลไม้ฉะนั้น ยศของบุคคลนั้นย่อมเสื่อมไป เหมือนพระจันทร์ข้างแรมฉะนั้น ความโกรธของผู้ใดสงบลงได้ ประดุจไฟที่ไม่มีเชื้อฉะนั้น ยศของผู้นั้นย่อมเต็มเปี่ยม เหมือนพระจันทร์ข้างขึ้นฉะนั้น
ข้าแต่ท่านผู้เจริญโดยที่ไม่มีความโกรธขอท่านทั้งสองจงดำรงอยู่ด้วยความสุขเกิดแต่บรรพชาอยู่ในพระราชอุทยานนี้เถิดข้าพเจ้าจะช่วยพิทักษ์รักษาโดยชอบธรรมแก่ท่านทั้งสอง
พระราชาได้ขอขมาโทษนมัสการแล้วเสด็จหลีกไป รับสั่งให้อำมาตย์ปล่อยตัวนางปริพัพพาชิกาแล้วพามาที่อุทยานให้บรรพชิตทั้งสองนั้นได้อยู่ณพระราชอุทยาน เมื่อนางปริพพาชิกาถึงมรณภาพแล้วดาบสก็เข้าถิ่นหิมพานต์ไปทำอภิญญาและสมาบัติให้เกิดเจริญพรหมวิหารสี่แล้วไปสู่พรหมโลก พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้วทรงประกาศสัจธรรมเวลาจบสัจจะภิกษุมักโกรธได้ดำรงอยู่ในอนาคามิผล พระทศพลทรงประชุมชาดกว่านางปริพัพพาชิกาในครั้งนั้นได้มาเป็นมารดาพระราหุลในบัดนี้พระราชาในครั้งนั้นได้มาเป็นพระอานนท์ในบัดนี้ส่วนดาบสโพธิกุมารได้เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า